ค่ะอิงจาโนเม่ค่ะ วันนี้อิงมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะคะ จะเป็นกรรไกรนะคะกรรไกรนำเข้ามาใหม่สามรุ่นเลยนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าจะมีขนาดกี่นิ้วนะคะค่ะ อันนี้จะเป็นกรรไกรนะคะ ตัวนี้ด้ามด้ามดำนะคะ เวลาเนี่ยโฟกัสนะคะ อ่า นี่เป็นกรรไกรจาโนเม่เลยนะคะ นี่ค่ะนี่ชิ้นแรกนะคะ รหัส เก้าหกศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ขนาดประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ ตัวนี้ด้ามดำนะคะปลายเป็นสแตนเลสนะคะ ตรงนี้ก็คือหัวเขาจะมนนะคะ ตัวนี้ไม่แหลมไม่อันตรายนะคะ เวลาเราตัดก็ตัดง่ายด้วย เบามือค่ะ ลองมาดูการตัดนะคะ นี่ค่ะ เสียงดังกึ๊บเลยนะคะ ผ้ายีนก็ตัดได้นะคะ จะเป็นตัดชิ้นวัสดุที่เล็กๆนะคะ ตรงนี้ผ้ายืดก็ได้ ได้ทุกเนื้อผ้าเลยค่ะ นี่จะเป็นผ้ายืด นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ดังกึ๊บกึ๊บเลยค่ะ เสร็จแล้วชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นสแตนเลสทั้งด้ามเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรหัสจาโนเม่เก้าหนึ่งหกแปดนะคะ จาโนเม่นะคะ สแตนเลสทั้งอันเลยนะคะ ก็ไม่อันตรายด้วยค่ะ ปลายมนนะคะ เด็กๆก็ใช้งานได้นะคะ ได้ทุกเนื้อผ้าเช่นกันค่ะ นี่จะเป็นผ้ายืดนะคะ เห็นไหมคะ ดัง กิ๊บเลยค่ะ ได้ทุกเนื้อผ้าเช่นเดิมค่ะ ผ้ายีนก็สบายเลยค่ะ อันนี้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าบางนะคะ ทำเป็นชิ้นงานชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าเราใช้กรรไกรใหญ่ที่ไม่ถูกลักษณะของชิ้นงาน มันจะตัดไม่ค่อยสะดวกนะคะ แต่ละชิ้นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เบาสบายนะคะ ปลายแหลมนะคะ ตัดชิ้นงานที่เป็นแบบปลายมุมพวกนี้ก็ได้ค่ะ เบาลื่นนิ่มนะคะ ระวังมือด้วยนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วผ้ายีนก็สบายเลยค่ะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ นะคะ สบายเลยค่ะ ได้ทุกเนื้อผ้าเลย ผ้ายืดนี้ก็ พับหลายๆทบก็ได้เลยค่ะ ปลายแหลมคม นะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะคะ ดูราคากันนะคะ ราคาทั้งสามรุ่นนี้คือหลักร้อยเท่านั้นเลยนะคะ ค่ะ สีดำตัวนี้นะคะ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ราคาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ สแตนเลสทั้งด้ามอันเล็กนะคะ ตัวนี้ประมาณ สี่ นิ้วนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ อันนี้ท็อปสุดเลย หกจุดห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ นะคะท่านใดสนใจทักมาในเพจเอลน่าจาโนเม่ไทยแลนด์นะคะ จัดเย็บผ้ากระเป๋าหิ้ว หรือที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ ก็จะมีที่เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์ท่าพระสยามพารากอน โรบินสันรังสิต โรบินสันศรีนครินทร์ และตั้งหัวเสงฝั่งธนนะคะ หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายจากเย็บผ้าเอลน่าจาโนเม่เราทุกสาขาเลยค่ะ ถ้าไงก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ